ทำพิธีฝังทรายนะคะ รักษาอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ เป็น
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
หมอ พื้นเมืองล้านนานะคะ ของจังหวัดเชียงราย ตอนนี้กำลังจะเริ่มพิธีนะคะ อันนี้เป็นหลุมทรายนะคะ ข้างล่างจะเป็นหญ้าคา ใช้หญ้าคานะคะ ตอนนี้กำลังทำพิธีกำลัง ไหว้ครูบอกกล่าวครูบาอาจารย์ค่ะ ตอนนี้กำลัง
อันนี้มีเคสไหมต้องเผาจากล่างขึ้นบนหรือว่าเผาตรงกลางได้ไหม
จุดไฟ เผาหญ้าคา
มีเคสไหมพ่อหรือว่าเผายังไงก็ได้
จุดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อ กลับก็ได้ ให้มันไหม้อย่างนี้เนาะ
คือจุดไฟตรงไหนก็ได้นะคะ เพื่อจะให้มันไหม้นะคะ
อันนี้เหมือนเผาฆ่าเชื้อตายเนาะ ใช่ไหมครับ
ไล่มด
ฆ่าเชื้อแล้วก็ความร้อน
ไล่มดแมลง
ความร้อน
เนาะ
มีความร้อนมันจะดูด มันจะดูดสารพิษ
อ๋อมีความร้อนจะดูดขึ้น
ตอนนั้นนี้ขึ้นครูแล้ว เด็กผมทำในประเทศใดคือนี่แหละเรียน นอกนั้นทำไม่มีครูไม่มีมา ทำกันไปเรื่อย
พ่อหมอมาจาก
ไม่ ไม่ไม่มีหลักเกณฑ์
ภาคอีสานนะคะแต่มาเป็น
เพราะเห็นหลายรายการที่เขาทำสปา
ไม่มีครู
หมอ
ทราย
มา
พื้นบ้าน
กัน
ที่นี่เรียนเรียนมาก็ละเอียดเลย
ที่เชียงรายนะคะ
หมู่บ้าน ผมอายุ สิบสิบขวบหมู่บ้านเบียร์เฮียทั้งหมู่บ้าน ไม่มีโรงพยาบาลต้องมาฝังทราย
อันนั้นเป็นคุณแม่นะคะที่ช่วย
เห็ดเบื่อเนาะ
เบียร์เบียร์
เบื่อเห็ด
เออเบียร์เบียร์
เตรียมอุปกรณ์นะคะ
ก็หายไม่มีตาย เรียนลูกก็ออกมาก็ไม่ตายทั้งแม่ทั้งลูก เรียนมาแสดงละเอียดฝังทราย เขาไม่มีโรงพยาบาล
พิษ
คน
พี่หนุ่มต้องอยู่ช่วยแล้วล่ะ
ได้หลายรายการ หลายรายการมาไม่ได้
อายุช่วงนี้แหละ ถ้ามาแล้วจะได้พบถ้าเรียนอยู่ในนั่นหมดนะฝังทรายอยู่ในใบนั่นหมด
แล้วทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับนี่เลย
ฝังทรายแหกเป่าอะไร
ที่บอกใช้ภาพ
ย่ำฝังอยู่ในใบนั่นหมดเลย
กันต้อง
ครับพ่อ
ตาม นี่เนาะ รักษา
คนจะขึ้นภูกับพ่อ เพราะเป็นศาสตร์ของ วัฒนธรรมนะ เรียนเป็นเรื่องเป็นราวอะกับพ่อ
ไอ้กุ้งไอ้กุ้งสุธิราช
อ๋อกุ้งสุธิราช
ไอ้กุ้งไอ้ ไอ้ต้อง ต้องเก้าห้าไอ้อีทบอก ไอ้อีทหลอก
หลังจากเผายาคาไหม้หมดแล้วนะคะ ก็ กวาดนะคะ เอาเศษ ของ ยาคาออกนะคะ แล้วก็เกลี่ยดินถมนะคะ
บ้านไหนกันเลยครับ เลย ได้มาช่วย
หลายเวลามันน้อยแล้ว
ตัวเอาเพราะว่าบางครั้ง
อันนี้คนไข้นะคะแล้วก็คนไข้
กลับดึกก็ได้ กลับสองทุ่มก็ได้ เอาไว้ที่สามครั้ง ขอขาวไม่
คนไข้ต้องไหว้แม่ธรณีนะคะสามครั้ง
พ่อสูตรเปิด
ทีละคน พ่อเรามอง อุ่นใช่ไหม ทำไมต้องปิดตาด้วยพ่อ
มันไง เดี๋ยวทรายจะเข้าตา มันไง มีไกด์มีไกด์
นี่คือการฝังทราย อ๋อนั่นนะ
หูร้อนนะฮะร้อน
ทรายมันเย็นอยู่นะ ฝุ่นไม่ใช่ควัน
ฝุ่นควันอ๋อฝุ่นทราย
อันนี้เวลาใครโดนพิษเหงื่อเบื่อเห็ดเบื่อเมาเนาะก็ฝัง ที่พ่อบอก
มีมีข้อห้ามไหมครับพ่อ
รีบขารีบเรียบรีบรีบ
ขารีบแข้งขารีบเลือดไม่ไหลเวียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็หน้าแดงเลย
คุณเนาะ ถ้าที่บ้านไม่มีทราย
แล้วแต่บุญแต่กรรม
ความความดันสูงได้ไหมพ่อ พ่อครับ
ต้องแล้วแต่บุญแต่กรรม
ความดันสูงทำได้ไหมครับพ่อ
ได้ได้
ได้ทุกโรค
ได้อ๋อ
มันเป็นการดูดพิษออก
เป็นการดูดพิษ
เมาเมาแท้งอยู่ไงพระอาจารย์ได้
เมาเบื่อได้หมดอะค่ะ
แท้งอยู่ได้
แล้วแต่แล้วแต่ตามหลักตามหลักก็ แรกหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
สองประมาณหนึ่งชั่วโมงเหรอคะ
สองชั่วโมง
ไม่ได้นานชั่วโมง
นานได้ไหม นานได้ไหมพ่อ นานได้ไหม นานได้เท่าไหร่
ยิ่งดี
อ๋อยิ่งนานยิ่งดีเหรอ
คนหนึ่ง พูดคนหนึ่งมันไปฝังที่โรงพยาบาลเธอ ทีนี้เมียก็ไม่เอาพ่อแม่ไม่เอาแล้ว หมอไปส่งให้ผมผมฝังเก้าโมงถึงเที่ยงขึ้นลูกไม่ขึ้นพ่อ ผมหมดอะไรใจอยากแล้วผมจะตายอย่างนี้แหละ พอหกโมงตาจะกลับบ้านขึ้นลูก
อ๋อพญานาคเป็นพญานาค
อ๋อเป็นพญานาค
แล้วก็ดูดลงไป
บาดาล ขีดขีดกี่อันพ่อหนึ่งสองสาม
อันนี้ขีด ทำสัญลักษณ์พญานาคนะคะ
นะ
รู้สึกเหมือนโดนดูดด้วยครับ
มันดูดเลยเนาะ ใครคิดไม่ดีก็ธรณีก็จะสูบแรงหน่อย
นี่ป่านี่อย่างนี้ คู่คู่ คู่ถิ่นผืนแค่ว่านี่อย่างนี้คู่ว่า นี่เขียนผืนนี่ผ้าขาวผืน
ค่ะ โอ้อันนี้หอนที่ลีอ่ะแม่ แม่นบอกแม่โอ้พี่จะดูดค่ะก็แม่เนาะ โอ้ปูหักเหรอ
เดี๋ยว ยังไม่ได้คำตอบ
มันสิบอกอยู่ในหันเด้อ
อ๋อบอกบอกอ๋ออยู่ในนั้นเนาะ
อยู่ในใบนั่นนะมดได้ขึ้นกู้ที่ขึ้นกู้
แล้วจะขึ้นได้ช่วงเดือนไหน
ได้ถึงวันอังคาร
วันอังคาร
ละเอียดอยู่ในหันหมดเลย
ขึ้นในวันอังคารนะใครอยากเรียนสารนี้ ผมพูดถามคุณได้วันอังคาร
หกโมงถึงสองทุ่มนี่
เจ้าผู้บอกมาปกเพื่อนล่ะ
เดี๋ยว
หลังจากกบทรายเสร็จแล้วนะคะ ก็จะวาดนะคะ ตรงนี้เป็น พญานาคนะคะ
หน้าก่อนฟังนะ
ห้าหกเจ็ด แปด
แม่ของเราของอยู่ที่ปาก
เก้า
พูดเอา
ไปเอาไปปก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มีบางคนหายใจไม่ออกมีไหม
เจ็ด
เสียดายเวลามันน้อย
แปด เก้าสิบ
อันนี้เริ่มเริ่มตอนสามโมงครึ่งนะครับพ่อ
คือฝ่ามือนี่ดูดหมดเลย
จะดู
ฝ่ามือที่เท้า
หมุนเวียน ความดันสองร้อยความดันร้อยห้าสิบสองร้อยสามสิบมาปกติ
ดูดเยอะที่สุดคือฝ่ามือ
เลยร้อยสามสิบ
ความดันสูงก็ก็ฝังก็ก็ฝังได้
ความดัน
อ๋อรักษาโรคความดัน
เลย
ความดัน
มือ
แน่นอน
รู้สึกตุบๆอาจจะ
ตาไปเฮ็ดโรงพยาบาลหมอดา
อือฮะ
ทำมาตามไม่เคยมีเครื่องวัดตาทำมา
หาจะแรงเนาะ
อันนี้ความดันสูงสามารถฝังลดความดันได้นะคะ
เพราะมันหมุนเรียกมันหมุน เรียกท่าน
แม่ครูแก้วขาความรู้สึกยังไงพูดต่อได้นะคะ
ต่อได้
ก็ตายมันหนักมันทับลงเรียก วิ่ง
ได้พ่อพูด
ไขมันตรงนี้มันปวด
ตรงไหนที่เป็นชีพจรดูดหมดเลย การทำงานของไซนะ
อืม
ตรงชีพจรเนี่ยดูดหมดเลย
ตอนนี้ตรงไหนบ้างคะ
หมดเลย ทั้งร่างกายเลยตรงชีพจรน่ะดูดดูดหมด แต่ที่ดูดเยอะที่สุดคือฝ่ามือ หัวเข่า ฝ่ามือกับหัวเข่าดูดเยอะ
แสดงแสดงว่าใช้มือกับเข่าเยอะ เข่าในเดิม
ไม่ไม่ตรงชีพจรน่ะ ตรงชีพจรตามชีพจรเราอะ
คนไหนก็เจ้า
หลังนี่เป็นยังไงบ้างครับ
หลังหลังไม่มีความรู้สึกแต่ตรงมีความรู้สึกตรงชีพจร ใช่ไหมพ่อ
รับของตา จะโลกมากกับเป็นนายแบบ
ถ้าถ้าถ้าจะให้เดาคือตรงตรงข้อต่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ข้อต่อ หัวเข่าตุ๊บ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 เลย